สบายดีวันนี้บุญยูพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำปุ้นได้อพี่น้องเด้อจอดรถใหญ่ว่าจอดรถจักรอ่ะรถใหญ่รถจักรก็จอดได้เด้ฮอดแล้วน้ำปุ้นน้ำปุ้นบ้านนากองเมืองเพียง
เอาพักกล้องอันนี้ก็ดู
เออเอาสบายดี
ไฟลงไปลง
อ่ะสบายดีพี่น้องปองไปเบิดสุผู้ทุกคนเนาะที่ติดตามบันทึกการเดินทาง Bounyoo Channel โอ้บรรยากาศดีเลยอยู่ที่น้ำปุ้นเดียวอ่าบุญยูพอดีเดินทางมาทางนี้พี่น้องก็เลยจะไปแว่เบิ้งเนาะบ่ซะเนาะอ่าไปแว่เบิ้งน้ำปุ้น
ลงไปก่อน
อ่าบรรยากาศเบิ้งไปเบิ้งเบิ้งคนมันมีไล่มีน้อยซ้ำใดพี่น้องเลยไปสัญญาณบ่ดีคันถ้าสัญญาณดีบุญยูสิไลฟ์สดให้เบิ้งดอกอันนี้มันอ่าสภาพโดยรวมไปบุซ่อนแบ่งได้มาพร้อมกันสิมาแม่โอ้มีขั้นไดย่างลงน้ำปุนเมืองปากลายฮะเออขึ้นมาโอ้มาโดนแล้วเนอะโอ้
ได้ไปทางใด
ที่ไปเมืองทงมีใส่
อ๋อไปเล่นบุญบังไฟว่ะ
อืมโอ้ข้างเนาะ
อืม
เจ้าที่ไปใส่
มาลูกค้าอยู่มอนี้มาแวะกินข้าว
เออ เออมาแล้วกลับที่มานี่มามาโอ้อยากอาบจะนอนได้มากทั้งที่ก็ได้บ่ได้อาบจากบ้านไปพี่น้องบ่เขี้ยวใส่ยังวะอยู่นี่บ่มีสัญญาณเนาะอ่าไปอาบน้ำปุนก่อนบอกเฮ้อมาบ่ซ่อนดุด <laughs> บักใส่คักเว้ยเอาเบิ่งไปเบิ่งกันนะสภาพโดยรวมก่อนเด้อบุญโยสิพาพี่น้องไปเบิ่งสภาพโดยรวมก่อนอย่างที่เนาะพี่น้องสำหรับน้ำปุนนี่อ่าตั้งอยู่บ้านนาอูมเมืองเพียงแขวงไชยบุรีเนาะซึ่งห่างจากเมืองเพียงก็สิอยู่อ่าสี่สิบกิโลเมตรประมาณนี้เนาะเนาะนาอูมห้าเมืองเพียงประมาณสี่สิบเนาะเออประมาณสี่สิบกิโลเมตรอ่าบุญโยสิให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะมารีวิวน้ำปุนเลยให้พี่น้องได้เบิ่ง ตะกี้ตะกี้มันก็เป็นธรรมดาแต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะพี่น้องเฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะมาเอาเลยโดดเลยโดดเลยบ้า <laughs> บ่ซ่อนมาถ่ายรูปไว้บ่ซ่อนมาถ่ายรูปกันไว้มื้อนี้บ่มีคนไล่ปานใดเพราะว่าเนื่องจากอันน่ะเนื่องจากบ่แม่นยามบุญพี่น้องเดี๋ยวพอดีมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายเนาะของน้ำบุญเนาะหรือว่าแล้วเหรอแล้วแล้วแหละเนาะเย็นดีบ่ฮะ
ฮะ
เย็นดีบ่
โอ้สุดยอด
สุดยอดอ๋อตัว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 พี่น้องเอ้ยเป็นอะไรเป็นอะไรอยากมาลิ้นบ่มาลิ้นใดเด้อบ่ได้อาบมันมีน้ำนี่มันออฟลงน้ำ
ร่างกายบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะ
โอ้มันออฟบักไล่นะดำน้ำมาดึงเด้เนาะ <laughs> พี่น่ะเบิ้งมันไล่บางแห้งพี่น่ะบ่ซ้อนมาถ่ายรูปนี่ไปหิมาหิมาบ่อยากเข้ากองไปได้แบบบ่ซ้อนนี่มาถ่ายรูปอยู่ที่มันงามน้ำมันออกนี่ได้พี่น้องเบิ้งหูเบิ้งน้ำมันไล่พี่ไหนบ่นี่คือว่าแห้งสมควรอันนี้แหละน้ำปุนก็จะเอิ้นน้ำปุนเนาะเดี๋ยวจะขึ้นไปเบิ่งเทิงนี่วิวงามบ่อยู่บ่ได้เขาจะมักถ่ายรูปนะฮะนี่บ่น้ำปุนเว้าแล้วเข้าไปปากลายเออเนี่ยก็ภาษาญี่ปุ่นบ่กิมิโนโตะโอเคเดี๋ยวเพียงเนาะเอาถ่ายรูปถ่ายรูปเออโอ้บรรยากาศดีเลยความเย็นบ่ให้เบาเลยตีเดี๋ยวที่ลงไปอาบได้นี่นะ โอเคพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวโยชิย่างลงไปเบิ่งมีหานอาหารมีบอลนั่งลิ้นเนี่ยใด อ่าว่าที่เดินทางไปเมืองทงมีไซ
น้ำมันเนี่ย
พากันมาแต่ไซ
เอากลับบ้านเข้าคนละเนาะ
เนอะแล้วสิไปใส่ต่อ
พี่ฮอตน้องแล้วก็สิเขามือโทงเนี่ย
เออข้ามเมืองทงคือกัน
แต่ห้ายาก่อน
<laughs>
ไม่สดหรอ
อ่าบันทึกวิดีโอ อ่า
นั่นมันกิจกรรมทำ
อยู่นี่บ่มีสัญญาณเนาะ บ่มีสัญญาณดี อ่าโอ้คันมีสัญญาณนี่มีคนมาเล่นนี่ไล่
อุ้ยจะน้อยไล่
อ่า
เออมาตกกลับมือพ่วงมาก่อนแม่
เออ
อากาศมันบ่ทันเย็นแท้นะจังบ่ฮ้อนแท้
เออบ่ฮอนแท้เนาะคนบ่ทันมา
กำลังมา
พุ่น เอาเอาเส้นแซบเส้นแซบเดี๋ยวอยู่ย่างไปเบิ่งลุ่มนี้ก่อน โอ้น้ำพุ่นก็ใส่ดี
อาบน้ำบ่ได้คือ
เดี๋ยวสิอาบน้ำปุ่นก่อนจักหน่อยนะ
อาบน้ำอาบน้ำ
อาบน้ำอาบน้ำ
คลายฮ้อน
คลายฮ้อน มันก็คักแล้วแนวนี้ เอ๊ มาพออยู่ไทยหัวพาดื้อ มามามา หนึ่งสองขึ้นไปยืนอยู่บนโอ๊คคักอ่ะมาพี่ อ่าได้แล้ว เอาพี่พี่หนึ่งสองยกมือยกมือ เอางามงาม ธรรมศาสตร์ สร้างชีวิต เดี๋ยวสิอาบน้ำก่อน บุมีสงกระสันเนาะสงกระสันมัน อาบน้ำมาดึง หรือว่าบัดกลับมาค่อยมาอาบ <laughs> จอนแม่เอาแม่อาบเลยแม่จอน จอน คุณหน้าไปด้วยคุณหน้าเลยนะ โอ้อยากลิ้นน้ำเด็กคือจะเย็น เบิ่งบอลออกดูเป็นอะไรพี่น้องเอ้ย ผู้ใดยักมากก็มาได้เด้อน้ำปุน ตั้งอยู่บ้านนาอุ้มเมืองเพียง แขวงไชยบุรีต่อชายแดนชายแดนปักลายพี่น้องอ่าวิทย์จากนาอุ้มก็จะเต้นมันปักลายแล้ว นะบอลออกบอลนำออกนะ ก็จะสามารถปิดได้ได้นะ นะก็จะมีวาล์วเนาะมีวาล์วปิด เอ๊ะคักบอคักบอ ผู้ใดที่มักเนาะผู้ใดที่มักอ่าในการนำเสนอของ Bounyoo แบบลักษณะนี้อย่าลืมกดติดตามไว้เนาะ อ่าอย่าลืมติดตามกดกระดิ่งไว้พร้อมมื้อหน้า Bounyoo ไปสถานที่แห่งใด Bounyoo จะได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเติม ว่ากันซะ
จะอาบน้ำปะ
ฮะ
จะอาบปะ
อยากอาบโอ้เอาเจ็บคอไง
เดี๋ยวเขาก็จะสิอาบอาบแม่อยู่ อาบไหม
เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งเชิงไป
อ่ะ
เย็นบ่
หลับมือหลับมือ
เย็นบ่ จอนเย็นบ่จอน
เราถ่ายดีแล้วท่านไปหลงแก้ไปนะเอออาจจะรายการยูทูบให้เขาเบิ่งว่า
เอ อเอาคักระบบนี่นะ ไปซะมา ที่ไปปักลาย ไปยัง เอาละมันเออ มาไล่คนแหละ เต็มรถเลย รถคันเดียวนะ เนี่ยเออไปตัดเอาเลยก็
โอ้ไป นับนะก็เลยเรารับ
เออไปจากมือ
ว่าประมาณเจ็ด
ฮะ
ขึ้นนึงเนี่ย
เออไปไล่มือก่อนนี่
เดี๋ยวเข้ามา
โอ้ยตั้งที่ไปเมืองทุ่งเรามาแว่ลิ้น
ที่เป็นคนนึง บ่บ่บ่
เอาแม่กี้ โอ้คักไล่พี่น้อง ตัวนี้นี่เนาะบนเขาโดดเนาะ ลองดำไปเบิ่งดูบ่นำออกนะบ่ได้ บ่นำออกบ่ได้ ลองเบิ่งดูลองลงดู <laughs> หน่วยงานสำรวจ น้ำปุ้น ใช่มันออกอยู่บ่ได้ ฮะ อ้าว มันออกอยู่บ่ได้หูนะ บ่ไอ้ ลองลงมึงดูบ่ได้มันออกนะ <laughs> ไอ้น้ำมันออกอยู่บ่ได้ เอ้า เอาคนอยู่แค่นี้ไปใส่นะ เอาเยี่ยมหัวกันฮันไอ้น้ำออกอยู่ใส่เบิ่งตัวลงดูเออลองเบิ่งละทีว่าไปลงดูเอาไปเบิ่งเลยอันนี้หน่วยงานสำรวจของแท้เลยนี่ใส่มันออกบ่ได้
บนนั่นบนนั่น
ใส่อีก
น้ำเมืองก็ได้
ดำเบิ่งก็ได้ <laughs> บ่แล้วค่อยอีกแล้ว <laughs> จิลงมาก่อนนะพี่น้องนะเบิ่งเด้อบ่ได้เอาเครื่องมานะเอาสงกระสันมาอยู่แต่อยู่ทุ่งพุ่นเอาเดี๋ยวผมอยู่ที่ลงสั่งสำรวจเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะขอบใจทุกคนที่ติดตามเด้อเอาไว้มื้อหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งตื้มเนาะถ้านี้อย่างนี้อันถ้ามีคนไล่คือสิม่วนกว่านี้ตื้มเนาะคนก็จะโดดโดดโดดอย่างเนี้ยนะอ่ะขอบใจบ๊ายบายเอาไว้ อี พี ต่อไปติดตามเบิ่ง